แกงเห็ดผึ้งขมใส่น้ำใบยะนาง น้ำข้นๆนัวๆ อร่อยแซ่บหลาย วิธีการทำและวัตถุดิบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถแคปหน้าจอไปได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีบวบอ่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถัดมาก็ต้นหอมซอย หั่นประมาณหนึ่งข้อนิ้ว และเราก็จะมาเด็ดใบแมงลักเอาเฉพาะใบ ชะอมประมาณหนึ่งกำมือแล้วก็หั่นให้ได้ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยข้าวบือหรือว่าข้าวสารแช่น้ำที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ตามให้ได้ความละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ถัดมาเรามาตำตะไคร้ ก่อนที่จะตำตะไคร้เราก็หั่นซอยให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ ตำให้ได้ความละเอียดประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่พริกแดง หอม กระเทียม ตำให้เข้ากัน ความละเอียดไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เมื่อถึงการทำตั้งหม้อใส่ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราบุบไว้ ใส่น้ำใบย่านางลงไป ตามด้วยเครื่องแกง แล้วก็น้ำล้างครก ข้าวบือหรือว่าข้าวสารแช่น้ำที่ตำไว้ ใส่เกลือสักเล็กน้อย จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากัน แล้วเราก็จะใส่บวบอ่อนลงไป ตามด้วยเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดตามตลาดนัดหรือว่าตลาดสดนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปรุงแล้วก็นำไปต้มสักหนึ่งน้ำก่อนค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน ชิมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ ใส่ใบแมงลัก ชะอม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตามด้วยพริกลูกโดดหรือว่าพริกกะเหรี่ยงเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ คนให้ผักสลดสักเล็กน้อย จากนั้นก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้แกงเห็ดผึ้งขม น้ำใบยะนางข้นๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาและสีสันพอทานได้ไหมคะทุกคน ดูแล้วน่ากินสุดๆเลยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยค่ะ เห็ดผึ้งขมนะคะ ถือว่าเป็นอาหารป่าอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาจะออกดอกหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็หาทานยากสุดๆเลยค่ะ เขาจะออกดอกเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นนะคะ หน้าอื่นหรือว่าฤดูกาลอื่นเขาจะไม่ออกค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปลองซื้อเห็ดผึ้งขมมาลองทำดูได้ค่ะ ใช้วิธีการที่เอ๋ทำนี้สามารถทำได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ